โอเคเอาเลยครับสวัสดีครับนี่พวกผมเจอกันที่ channel นะครับผมเนี่ยสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กันใน map กระโดด 10 เลเวลนะครับผมนะซึ่งเป็น map ที่ผมไปเจอมาของฝรั่งนะครับผมก็อยากดูเหมือนกันว่าคนต่างชาติเขาเล่น map parkour กันยังไงนะครับผมนะไม่รู้เป็น map parkour หรือเปล่านะแต่ว่ารู้สึกว่าจะเป็น 10 เลเวลนะครับนี่ครับ YouTube เขานะครับอย่าลืมไปกด subscribe ให้เขาด้วยคือ Adverse Apple นะครับผมนะนี่คือช่อง YouTube เขานะครับก็ไปดูกันได้นะเดี๋ยวเรากดเริ่มเลยดีกว่านะครับผมไม่อยาก พูดพร่ำทำเพลงนะฮะคือมันมีทั้งหมด 10 เลเวลนะฮะเท่าที่ผมเห็นมานะก็คือเหมือนจะผ่านเลเวลที่ 1 เฮ้ยใช่ป่ะเหมือนจะผ่านเลเวลที่1อ่ะเลเวลที่2มาอ้าวเอาไปเรื่อยๆว่ะก็โอ้โหรู้สึกว่าถ้าตกได้เริ่มใหม่นะฮะใช่ไหมถ้าตกก็คือได้ใช่ครับถ้าตกคือได้ขึ้นใหม่นะฮะก็ไม่เป็นไรฮะถือว่าเป็นการตกแล้วขึ้นใหม่แล้วก็โอเคครับก็โอเคไม่ได้ยากมาก นะครับผมเหมือนจะเพิ่มความ โอ้โหโอเคได้ฮะได้ฮะยังได้อยู่ เหมือนมันเพิ่มความยากไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะแต่ซึ่งก็ทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับเพราะว่าผมแม่งเก่งผมมาเก่งอ่ะจริงๆจริงๆอ่ะไม่อยากจะโม้แหละจริงๆนะครับผมมาอ่ะไม่รู้เร็วที่เท่าไหร่แล้วนะครับผมแต่ว่าเรายังมานะครับเรามาเรื่อยๆนะครับผมอ่ะโอเคมาถึงเลเวลนี้แล้วนะครับเรายังไม่ตกเลยนะฮะตอนนี้เป็นไงนี่คือฝรั่งเขาทำมาเป็นไงเราก็ผ่านได้ง่ายๆครับก็คนไทยเก่งอยู่แล้วอ่ะ อันนี้ยังไงวะอ๋อผมพอเดาออกนะน่าจะเป็นบล็อกล่องหนปะโอเคบล็อกล่องหนจริงๆด้วยนะครับเราจะยังไม่ตกนะฮะ อึ๊บดีมากแล้วก็ นะครับไม่ตกว่ะเฮ้ยไม่ตกจริงว่ะเฮ้ยไม่ตกจริง แล้วก็ เฮ้ยอันนี้กดย่อก่อนกดย่อก่อนได้ไหม ไม่ได้เหรอโอเคไม่เป็นไรนะครับกดย่อไม่ได้ก็ โอเคฮะโอเคฮะถือว่าคุยกันได้ครับคุยกันได้ตกแค่ครั้งเดียวนะครับผมดี มาหน่อยเร็วมาหน่อยเร็ว อันนี้ก็ เป็นไงล่ะเฮ้ยผมมาว่ะท่านผู้ชมเฮ้ยผมมาว่ะกับแบบนี้ทำไมผมมาวะทำไมผมมาวะมันมาเรื่อยๆครับน้องๆมันมาเรื่อยๆจริงๆนี่ดูฮะดูฮะดูฮะมันมาเรื่อยๆจริงแล้วก็อึ๊บปั๊บนะครับแป๊ะเฮ้ยยังไม่ตกเลยนะฮะนี่10เลเวลจริงปะเนี่ยนี่10เลเวลจริงใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่อะไรมันเยอะจังเลย <laughs> ทำไม10เลเวลมันดูเยอะจังเลยครับ <laughs> เฮ้ยมันเยอะจริงนะรู้สึกว่ามันเยอะกว่าทุกอันนะฮะโอเคไม่เป็นไรครับเรา เล่นไปแล้วก็ไม่บ่นนะครับนี่โดดมาอย่างนี้แล้วก็ กดย่อไว้ก่อนเดี๋ยวตายกดย่อไว้ก่อนนะครับผมแต่อย่างนี้เราต้อง save นะครับเราสัตว์ดูถูกเข้าไปแล้วเราจะดูถูกเราจะดูผิดไม่ได้อ้าว เอ้า จบ <laughs> เอ้า จบจริงเหรอ จบจริงเหรอ พูดเป็นเล่น ฮะ ทุกผู้ชมครับจบจริงๆนะครับผมนะโอเคก็ โอเคนะครับก็โอเคนะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบนะฮะอ๋อนี่ไงมันมีเลเวลบอกนี่1แสดงว่าตอนนั้น2ไปใช่2ไหม2อ๋อก็คือเป็นตัวเลข นะเมื่อกี้คือจบแล้วนะครับผมก็ <laughs> โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเท่านี้ครับ <laughs> โคตรงงนะครับผมก็ขอจบไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคิดเดียวใหม่ขึ้นมาแล้วก็ทำคลิปขึ้นมาแล้วผมก็ เจอกัน <laughs> มันจบเลยจังวะเนี่ยก็เจอกันในคลิปหน้าครับผมนะจบกันไปแบบบ๊ายบายง่ายๆเลยนะครับกี่นาทีวะเนี่ย <laughs> โดยครับ